เรื่องไหนเราจะดู เงาะอ้นโพ
อันนี้แค่อันใหม่
จำไม่ได้ ไม่เคยดู เนอะแพนด้าซีมา เนี่ย
แพนด้าสีเข้ามาด้วยเหรอ
วันนอกเขามา มาดูหนังกัน ดูเรื่องข้างบน
Null Komma fünf Liter sodavand.
เบกาชูเหรอ แล้วก็อยู่ในโรงหนังแล้วค่ะนะคะ เตรียมตัวดูหนังแล้ว ลูกสาวเป็นคนเลือกเองนะคะ เรื่องนี้นะคะ แล้วก็มีป๊อปคอร์น มีเครื่องดื่ม แต่ป๊อปคอร์นที่ ต่างประเทศนี่พี่น้องเอ้ยเค็มเค็มค่ะนะ กินได้ไหนเค็มขนาดค่ะ อืม แล้วก็หนังก็เริ่มที่จะฉายแล้วค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นของ อ่าเดือนหน้าค่ะ เป็นของเดือนหน้านะคะ นี่เรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้ อะไรนะ วันวันอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละนะคะ สนุกค่ะ สนุกเลยนะคะ มีร้องเพลง มีนี่ด้วยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบ